บ้านเมืองเรามันจะได้เจริญขึ้นไปนะคะตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วผู้หญิงผู้ชายก็ทำงานได้ดีไม่เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นให้โอกาสผู้หญิงได้มาทำงานเถิดนะคะพ่อแม่พี่น้องได้โปรดให้โอกาสผู้หญิงด้วยเถิดนะคะผู้หญิงก็ทำงานได้ไม่แพ้ผู้ชายเพราะฉะนั้นสนับสนุนพรรคเพื่อไทยกาไปเลยค่ะเบอร์หนึ่งทั้งสองใบเราจะได้นายกรัฐมนตรีผู้หญิงคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะพ่อแม่พี่น้องขอบคุณนะคะเบอร์หนึ่งเราจะได้โน้ตบุ๊กมาโรงเรียนฟรีๆนะลูกนะบอกพ่อบอกแม่คุณพ่อคุณแม่กาเบอร์หนึ่งไปเลยเลือกเบอร์หนึ่งทั้งสองใบนะลูกนะบอกพ่อบอกแม่บอกคุณครูอาจารย์นะคะกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องด้านซ้ายด้านขวาสนับสนุนพรรคเพื่อไทยขอบคุณค่ะยายขอบคุณมากๆเลยนะคะหนึ่งเสียงของยายเป็นเสียงสวรรค์ที่จะนำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญนะคะพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยรักความถูกต้องด้านซ้ายและด้านขวาเราทีมงานนปชแดงสอยดาวโป่งน้ำร้อนออกมารณรงค์ให้พ่อแม่พี่น้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งในวันที่3กรกฎาคมนี้หากสนับสนุนพรรคเพื่อไทยกาไปเลยค่ะเบอร์หนึ่งค่ะกาเบอร์หนึ่งทั้งสองใบเราจะได้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีเราเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคขอบคุณค่ะคุณพี่ค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทั้งด้านซ้ายและด้านขวาทุกร้านค้าเลยนะคะหากสนับสนุนพรรคเพื่อไทยไม่ต้องกังวลใจค่ะกาเบอร์หนึ่งทั้งสองใบเลือกทั้งคนเลือกทั้งพรรคเราจะได้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะด้านซ้ายขอบคุณนะคะด้านซ้ายมือนะคะเบอร์หนึ่งนะคะที่นั่งอยู่ด้านในบ้านนะคะช่วยกันสนับสนุนพรรคเพื่อไทยกาเบอร์หนึ่งทั้งสองใบนะคะมีบัตรเลือกตั้งกาเบอร์หนึ่งทั้งสองใบเราจะได้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้นายกรัฐมนตรีผู้หญิงนะคะน้องๆหนูเยาวชนเด็กนักเรียนนะคะไปบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะเลือกเบอร์หนึ่งสองใบเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่เราจะได้คอมพิวเตอร์ไปใช้ฟรีๆในที่โรงเรียนนะคะรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะทำให้นะคะพ่อแม่พี่น้อง คุณลุงที่จูงมอเตอร์ไซค์กาเบอร์หนึ่งทั้งสองใบนะคะเราจะได้พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลนะคะสนับสนุนเบอร์หนึ่งนะคะเบอร์หนึ่งนะคะ เก็บทั้งป้ายเก็บทั้งไม้ใส่รถไปเลยเขารู้แล้วว่าเบอร์หนึ่งอ่ะพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่งอย่างเดียวไม่มีเบอร์อื่นนะคะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยนะคะกาเบอร์หนึ่งทั้งสองบัตรนะคะเข้าคูหามีบัตรเลือกตั้งสองใบกาเบอร์หนึ่งทั้งสองใบเราจะได้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะคะพ่อแม่พี่น้อง
เพื่อประชาธิปไตย